มิกค์ ทองระย้าเปิดใจแล้ว ยอมรับยุติความสัมพันธ์รัก นางเอกสาว โบว์เมลดา ให้เหตุผลว่าทัศนคติและมุมมองความคิดที่มองไม่เหมือนกัน ยันไม่มีเรื่องมือที่สาม ปิดฉากความรักจริงๆแล้วนะคะสำหรับพระเอกมิกค์ ทองระย้า กับนางเอกสาว โบว์เมลดา หลังชาวเน็ตนะคะจับผิดความสัมพันธ์ที่โบว์เมลดานะคะ unfollow แฟนหนุ่มนะคะ ก่อนที่นางเอกสาวจะออกมายอมรับความจริง และอุบต่อสาเหตุเลิกรากันไป ยันไม่มีพระเอกช่องสามมาดามใจแน่นอน และล่าสุดนะคะ มิกค์ ทองระย้าค่ะ ก็ได้เปิดใจโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ ระบุว่า ขออนุญาตผ่านทางนี้ทางเดียวนะครับ เรื่องความสัมพันธ์ของผมกับน้อง ตามที่เป็นข่าว ตอนนี้เราทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์แล้วจริงๆครับ เนื่องจากทัศนคติและมุมมองที่มองไม่เหมือนกัน ไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับ ที่ผ่านมาขอขอบคุณที่เคยสนับสนุนเรา และขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจถึงเรามาโดยตลอดนะครับ หลังจากที่หนุ่มมิกได้โพสต์ไปนะคะ หลายๆคนที่ติดตามอยู่ทั้งเพื่อนและแฟนๆ ก็เข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ